สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปิ่นมณีพินโย ขอนำเสนอขายที่ดินเปล่าบนเนื้อที่ 401 ตารางวานะคะ เอกสารโฉนดพร้อมโอน เสนอราคาขายที่ถูกมากๆเลยนะคะ ราคาอยากขาย ในราคา 1,700,000 บาทถ้วนค่ะ ที่ดินแปลงนี้ อยู่ในเมืองปากช่องในมุมโซนที่เงียบสงบ ในเขตปากช่องไฮแลนด์นะคะ ใกล้เมือง ใกล้ตลาด ใกล้ห้างสรรพสินค้า ใกล้โรงพยาบาล โครงการปากช่องไฮแลนด์นี้เป็นโครงการที่เปิดมานานมากแล้วนะคะ คนปากช่องหรือว่าใครๆที่อยู่ปากช่องน่าจะทราบดี ถ้าใครสนใจ ก็ ติดต่อมาได้นะคะ เพราะว่าเป็นราคาเบาๆ คนปากช่องหรือพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ที่ปากช่องนะคะ สนใจหาที่ดินแปลงใหญ่ในราคาเบาๆ แปลงนี้เหมาะสมมากเลยค่ะ ข้ามฝั่งมา ข้ามฝั่งไป ก็จะเป็นตลาดสดมิตรภาพนะคะ มาทางมอดินแดง มาทางหนองกระจะก็สะดวกนะคะ เลียบทางรถไฟมาเรื่อยๆ ถ้าคนปากช่อง ใครที่อยู่ปากช่อง ได้อ่านได้เห็นคลิปวิดีโอนี้ ก็ลองพิจารณาดูนะคะว่าราคาไม่แพง หรือใครต้องการที่จะซื้อเก็บไว้เป็น ที่พักผ่อน อากาศ ราคาเบาๆนะคะ แปลงนี้น่าสนใจมาก บริเวณโดยรอบนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู หน้ากว้างที่ดินแปลงนี้ประมาณ 33 ลึกประมาณ 68 และ 69 ด้านหลังจะแคบนิดนึง กว้างประมาณ 13 เมตรนะคะ จะให้ดูสิ่งแวดล้อมโดยทั่วไป ที่ดินแปลงนี้จะอยู่ใกล้กับวัดจีน สามารถออกทางวัดจีนได้ แล้วก็ อยู่ในโครงการปากช่องไฮแลนด์ที่มีบ้านคนไว้พักผ่อนหลายหลังอยู่ มีรถหรู วิ่งผ่าน แล้วก็จะมี อยู่ใกล้โรงแรมของเกาหลีด้วย ก็จะเห็นชาวต่างชาติที่เป็นเกาหลีขับรถกอล์ฟผ่านเรื่อยๆนะคะ มีรถวิ่งผ่านที่ดินแปลงนี้ตลอดเลยค่ะ รถตู้ รถหรู มีไฟฟ้าเข้าถึงนะคะ อยู่ใกล้ๆตรงทางแยกแต่ไม่ใช่ ชนทางแยกเลยนะคะ ไม่ใช่ จะเห็นวิวเขาด้วยตอนนี้วันที่ถ่ายทำก็คือ เวลา 5 โมงเย็น วันที่ถ่ายทำคือวันศุกร์ที่ 7 เดือนกุมภาพันธ์ ปีพ.ศ. 2568 ก็จะแรงๆนิดนึง ถ้าฝนตกภูเขาคงจะเขียว หลังคาสีส้มคือบ้านหรูหลังใหญ่ ดูแลเป็นอย่างดีสนามหญ้าก็สวยนะคะ ที่ดินแปลงนี้จะหันหน้าไปทางทิศ เหนือ เฉียงตกนิดนึงนะคะ ก็คือจะหันหน้ามาทางทิศตะวันตกแต่เฉียงเหนือหน่อยนึงนะคะ สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 400ขอโทษนะคะ สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 361 เมตรค่ะ พอดีที่ดินเพิ่งปรับพื้นที่นะคะ จะให้ดู อาณาเขตก็คือรั้วลวดหนามนะคะ ด้านข้างก็มีปรับไว้เรียบร้อย เดี๋ยวจะพาชมค่ะ อันนี้เดี๋ยวก็ต้องให้รถแมคโครมาเก็บงานอีกนะคะ เพราะว่ายังทำไม่เสร็จ มีต้นไม้ใหญ่ด้วย มีรากอยู่ ดินดีค่ะ อันนี้แปลงข้างๆที่ติดกันนะคะ ก็ตีป่า ไม่ใช่ตีป่าก็ทำปรับพื้นที่อย่างดีไม่ได้ปล่อยรกร้างนะคะ อาณาเขตของที่ดินแปลงนี้คือตามรั้วลวดหนามเลยค่ะ ลักษณะที่ดินก็จะ สโลปเอียงต่ำนิดนึงแต่ไม่มากนะคะ อันนี้พามาดูตรงกลางที่ดินค่ะ จะเห็นภูเขาทั้งด้านหน้าด้านหลัง ณ ตอนนี้ฝนยังไม่ตกก็เลยดูแล้งๆแห้งๆนะคะ มีรถวิ่งผ่านตลอดเลยค่ะ ข้างในจะมีบ้านคนหลายหลัง นี่เราอยู่ตรงกลางที่ดินแล้วนะคะ มาดูแอบส่อง ข้างๆเคียงค่ะ ที่ติดกัน กั้นรั้วลวดหนามเหมือนกัน แต่เว้นระยะห่างที่ดินไว้เหมือนกัน นี่คือด้านข้างของที่ดินนะคะ ก็ไม่ได้ปล่อยรกร้าง เราอยู่ตรงกลางที่ดินแล้วค่ะ ก็จะเห็นวิวเขาสวย ยังตี ให้รถแมคโครมาตีป่ายังไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวต้องมาทำอีกค่ะ ด้านหลังคือแนวรั้วเสาลวดหนามเลยนะคะ อันนี้เราอยู่ตรงกลางที่ดินค่ะ จะเห็นวิวเขาล้อมรอบของที่ดินเลยนะคะ ราคาขายที่ 1.7 ล้าน เอกสารโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนนะคะ ถือว่าเป็นราคาที่น่าจับต้องมาก พระอาทิตย์กำลังจะตกค่ะ สวยงามมากเลย ที่ดินจะหั <coughs> นไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะคะ ตกเฉียงเหนือ สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 361 เมตร หน้ากว้าง 33 เมตร ลึกประมาณ 69 และ 68 เมตร ด้านหลังกว้าง 13 เมตร ด้านหลังจะแคบกว่าด้านหน้านะคะ เอกสารโฉนดพร้อมโอนค่ะ เดี๋ยวถ้าปรับพื้นที่เสร็จ เดี๋ยวปิ่นต้องมาอัปเดตข้อมูลอีกครั้งหนึ่ง แต่ตอนนี้ก็ นำเสนอการขายไป ก่อนนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ พระอาทิตย์กำลังตก ข้ามทางรถไฟมา จากทางรถไฟมาถึงที่ดินประมาณกิโลกว่านะคะ อยู่ในเมืองปากช่องแต่อยู่ในมุมโซนที่เงียบสงบค่ะ ในปากช่องไฮแลนด์ โครงการนี้เป็นโครงการที่เปิดมานานมากแล้วนะคะ จะไม่มียามรักษาความปลอดภัย ต้องขออภัยด้วย แต่ว่าก็มีบ้านหรูบ้านหลังใหญ่อยู่หลายหลังเยอะมากข้างในนะคะ แล้วก็มีรถยนต์หรู วิ่งผ่านรถตู้วิ่งผ่านคนเกาหลี ขับรถกอล์ฟวิ่งผ่านตลอด ปิ่นมาทีไรก็เจอแต่คนเกาหลีนั่งรถกอล์ฟผ่านนะคะ เพราะอยู่ใกล้ๆโรงแรมของเกาหลี ใกล้ๆวัดจีน แล้วก็ใกล้ตลาดปากช่อง ใกล้เมืองปากช่องมาก อยู่ในเมืองปากช่องแต่อยู่ในมุมโซนที่เงียบสงบนะคะ ใกล้ตลาดใกล้ห้างสรรพสินค้า ใกล้โรงพยาบาลค่ะ รายละเอียดข้อมูลต่างๆ จะอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ หากสนใจติดต่อมาที่ได้ มาที่ปิ่นมณีนะคะ เบอร์โทร 081-8658985 ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงมากค่ะ สวัสดีค่ะ